และในวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าฆาตกรที่สร้างชื่อเสียให้กับผมนะครับผมไม่ใช่ชื่อเสียงนะชื่อเสียถ้าใครที่อาจจะไม่ทันเหตุการณ์ในตอนนั้นก็ลองไปดูได้นะผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับก็ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นทัวร์นาเมนต์เชิญใน Twitch นะครับผมซึ่งทีมผมเนี่ยก็ได้เป็นทีมที่ได้รับเชิญไปนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเจอทีมโบบะนะครับทีมของเอกฮาร์ดล็อกเกอร์นั่นเองครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเอกฮาร์ดล็อกเกอร์น่าจะไม่ได้แข่งนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ได้รับบทเป็นฆาตกรนะเล่นเป็น killer เพื่อไล่ทีมโบบะแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าคนที่ create ห้องคนที่สร้างห้องเนี่ยเขาไม่ได้เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ไทยครับเขาเป็นแบบเหมือนทีมงานต่างประเทศอ่ะเออแบบว่าเขาสร้างห้องให้แล้วเราไปเล่นในเซิร์ฟเขาซึ่งมัน lag มากๆครับคือผมเล่น The Twins แล้ว bug อะไรมันเยอะแยะเต็มไปหมดพูดตรงๆว่าตอนนั้นก็หัวร้อนพอสมควรครับหัวร้อนสบถคำหยาบออกมาหนักมากๆครับเป็นตัวที่สร้างชื่อเสียให้กับผมแล้วตอนนั้นผมก็ stream ใน Twitch อยู่ด้วยนะหัวร้อนออก stream เลยเพื่อนผมก็ตัดมาลงไอ้ก๊อฟก็ตัดมาลง YouTube หัวเราะคิกคักคิกคักแต่ไม่เป็นไรครับตอนนั้นมันก็เป็นอดีตนะก็คือตอนนั้นเนี่ย The Twins มันยังไม่เก่งขนาดนี้เลยนะฮะคือตอนนี้เนี่ยมัน buff ให้เก่งขึ้นยังไงใช่ไหมครับเวลาที่ปกติเราเอา The Twins ไปทิ้งไว้ตรงไหนก็ช่างใน map อะเราจะไม่สามารถเรียกมันกลับมาได้ครับสมมติว่าผมเอาไอ้ตัวเล็กเนี่ยไปทิ้งไว้บ้านเล็กตัวผมอยู่บ้านใหญ่คือเวลาเราจะ control ไอ้แดงเนี่ยเราก็ต้องแบบกดสลับนะครับไอ้แดงอยู่ตรงบ้านเล็กใช่ไหมแบบบางทีเซอร์เขาแบบล่อไอ้แดงให้ไปอยู่ในจุดที่เล่นยากๆอย่างเงี้ยคือตัวละครมันห่างไกลกับตัวหลักมันเกินไปอ่ะมันก็เล่นยากครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเอาไอ้แดงไปทิ้งไว้ตรงไหนเราสามารถเรียกคืนได้ครับเรียกให้มันกลับมาในตัวเราได้คือเรียกได้ว่าแบบมัน flex แล้วก็แบบการเล่นมันยืดหยุ่นมากกว่าเดิมนั่นเองนะและวันนี้เนี่ยผมจะมาลอง combo ครับ perk อ่านออร่า item นั่นเองนะครับผมการมาของ perk นี้เนี่ยทำให้มันเกิด build หลายๆ build นะครับที่ทำให้เล่นได้โดยเฉพาะเจ้า The Twins ก็เล่นได้เพราะว่า add-on ชิ้นนี้ครับลูกข่างหมุนเวลาที่เราบังคับไอแดงเนี่ยแล้วเราไปตะปบคลิกขวาแล้วตะปบอ่ะมันจะทำให้ item ที่อยู่ในมือเซอร์เนี่ยหล่นลงที่พื้นนั่นเองนะครับผมซึ่งเราไม่ต้องเอาตีของตกไปเหมือนกับว่าเราเอา add-on ที่มันตีของตกไปในตัวอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเราแทบจะมีห้า perk เลยนะมี perk สี่ perk แล้วก็มี perk ตีของตกอีก perk หนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ผมจะเอา add-on อีกอันนึงไปก็คือสัตว์ป่าครับ add-on ชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้ไอแดงของเราเนี่ยวิ่งไวขึ้นอีก ศูนย์จุดหก เมตรต่อวินั่นเองนะครับเรียกได้ว่าไล่ล่ากันแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ perk ที่ผมเอาไปนะครับเสาจักรจี้เอลนะครับเวลาที่เราเอาเซอร์ไปแขวนที่เสาขาวนะครับเสาขาวนะย้ำว่าต้องเป็นเสาของ perk นี้นะครับเวลาที่เขาถูกช่วยลงมาแล้วเนี่ยถ้าเขา heal เสร็จนะครับเขาจะติด perk ปั่นไฟช้านะฮะคือเขาจะติด perk นี้ครับเขาจะปั่นไฟช้าเขาจะแบบ heal ช้านู่นนี่นั่นช้าลงนะครับคือ The Twins เนี่ยไอแดงเนี่ยถ้าเกิดเราแบบไม่ยอม heal จนเสร็จใช่ไหมมันสามารถแบบ snowball ได้เรื่อยๆอ่ะตีคนนี้ล้มวิ่งไปตีคนนั้นต่อล้มวิ่งไปตีคนนู้นอีกล้มอีกคือเหมือนบังคับว่าต้อง heal ให้เสร็จอ่ะแล้วถ้าเกิด heal เสร็จก็ติด perk นี้อีกนะครับแล้วก็ perk อันที่สองนะครับบังคับสำนึกบาปถ้าเกิดเขาเนี่ยมาวิ่งบล็อกให้กันมาวิ่ง body block ให้กันเนี่ยเขาจะติดสถานะห้าม heal อีกแปดสิบวิเรียกได้ว่านานสุดๆนะครับแปดสิบวิเนี่ยแล้วก็อ่านออร่า item นั่นเองนะครับ perk เอามา combo กับลูกข่างหมุนเนาะแล้วก็กระทืบแรงครับเอาไว้ถ่วงเกมนิดนึงนั่นเองนะครับผมเผื่อแบบว่าเซอร์มันปั่นไฟไวอาจจะต้องกระทืบเครื่องแรงๆเพื่อลดเปอร์เซ็นต์ในการปั่นไฟของเซอร์นั่นเองนะครับและวันนี้จะเป็นยังไงสำหรับฆาตกรที่สร้างชื่อเสียให้กับผมผมจะเล่นมันได้ตึงแค่ไหนก็ น้องๆอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมซื้อ skin มาใหม่เลยดูเป็นไงเป็นสาวแบบผมทองนะฮะในร่างดอกไม้ <laughs> สาวแบบอยู่ในสวนดอกไม้น่ารักตะมุตะมิ มันน่ารักจริงๆหรอ <laughs> เกิดคำถามขึ้นมาว่าอันนี้คือน่ารักจริงๆหรอแต่ว่ามองสายตาของไอแดงแล้วเนี่ยโอเคน่ารักก็น่ารักก็ได้ <laughs> โอเคครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะขอไลค์สักพันห้าแล้วกันนะครับโอเคจะเป็นยังไงไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ let's go วิหารแห่งการชำระมลทินอย่างนั้นน่ะเหรอด่านนี้ถือว่ากว้างนะครับ ถือว่ากว้างพอสมควรเลยเพิ่มเสียงในเกมแป๊บรู้สึกเสียงเบาไปหน่อย โอเค มาปุ๊บเราก็รับไอเทมขั้นพิเศษไปก่อนเลยครับ อืมผมคิดว่าเซอร์อาจจะเจอละเจอละเมื่อกี้เห็นเดินเข้าไปตรงนี้แวบๆครับเมื่อกี้เจอแน่นอน for sure นะครับผม แล้วก็ พุ่ง วิ่งเก็บลายเก่งเก็บลายเก่งไอเทมตกไปก่อนครับ แล้วเราเห็นเราเห็นออร่า เดี๋ยวนะเอาดีๆเพื่อน อยู่ดีกันเยอะเลย ผมก็เอาคนเจ็บก่อนสิครับ ผมก็เอาคนเจ็บก่อนสิครับ มันจะมีอีกไม่ใช่หรอ เดี๋ยวผมไป เอาเอาของตกอีกสักคนก่อนดีกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาของตกอีกสักคนก่อนดีกว่า เรียบร้อยของตกไปก่อนอีกคนนึง โอเคเราเห็นออร่าเห็นปะ เอ๊ะมีอยู่คนข้างบนมีคนข้างบนอีกคนนึงนะเห็นไหมเมื่อกี้ เหมือนกำลังวิ่งมาทางเราหรือเปล่า เอ๊ะอยู่ด้วยกันนั่นน่ะตึบตับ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 แต่ปักกิ่งโอเคครับสวย ทีนี้เราแขวนได้เลย อืมประเด็นคือเขาไปเก็บไอเทมต่อด้วยนะเอ้ยเขาไปปั่นใกล้ๆไอเทมที่ทำตกไว้ด้วยนะ กล้ามากเก่งมากไอ้หนุ่ม โอเคเราดักทางนี้ได้เลยครับเรารู้ว่าเขาจะมาจากลายไหนนะครับเนี่ยเนี่ยดูดูเห็นปะ เรารู้หมดว่าเขาจะมาจากลายไหนไง ไปไหนอะเอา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 เรียบร้อยเลยงี้เรียบร้อยเลยงี้ เห็นตำแหน่งหมดทุกคนในวงการ แล้วเราก็ขอไอเทมอีกชิ้นหนึ่งได้ไหมอะ ขอไอเทมได้ไหมในมืออ่ะอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ อ่าอีกคนหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้วครับเดี๋ยวขอ เอาไอแดงเอ้ย อาจจะมีคนมาหรือเปล่าเดี๋ยวนะทำไมตกเฟสแล้วอะ เอาเฮ้ย เอา ปล่อยเลยเหรอ เอาดีๆไอ้หนุ่ม ทำไมปล่อยเลยอะ สไตล์คนหมดใจมันเป็นอย่างนี้ แล้วผมมาครับ แล้วผมมาแล้วก็ซัดเลยครับตีลังกากลับหลังไว้หนึ่งที ยังไงแขวนเลยแล้วกันนะครับ แขวนเลยแล้วกัน แขวนแบบบลูทูธปะ แขวนแบบพิเศษใส่ไข่ คือเขาวิ่งขึ้นจากตรงนี้อ่ะวิ่งขึ้นไปแล้วกำลังจะบอกเลยว่าเขาวิ่งขึ้นยากมากนะฮะ รอเลย เดี๋ยวมันเอาไอ้เดี๋ยวมัน ยา ผมบอกเลยว่ารอเลยมาแน่นอนอ่าเดี๋ยวผมไปต่อครับมันปล่อยตายไปคนนึงอ่ะเซ็งเลยว่ะน้องๆอะไรครับอะไรครับ item ในมือขอได้ไหม item ในมือขอได้ไหม โอ้โห คือรูปเกมแบบเทมาทางเราแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะตอนนี้ อันนั้นก็ปล่อยให้เขาไปช่วยกันไปครับ แล้วตอนนี้เขาอยู่บ้านฟ้าแล้วผมมาบ้านฟ้า มาหาถึงถิ่น แล้วผมปล่อยต่อปล่อยแดงต่อเลย จุกยังไงอ่ะผมถามจริงๆจุกยังไงไอแดง จุกยังไงไอแดงคือจุกโคตรยากเลยผมแบบผมว่า tier มันแบบ tier มัน tier อันดับต้นๆของเกมตอนนี้เลยนะฮะ คือผมให้ tier S เลยอะ คือจะบอกว่ามัน tier ธรรมดามันก็ไม่ธรรมดาตัวเนี้ย มันเป็นความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาน้องๆเข้าใจไหมครับ โอเคผมจะเอาไปแขวนเสาต้นนี้ คือผมไม่รู้ว่าไอ้การแขวนแบบพิเศษอะแขวนแบบไกลๆเนี่ยมันสามารถกำหนดได้หรือเปล่าเนี่ย เรียกไอ้แดงกลับมาก่อน เอ่อ ตอนนี้เรา มีอีเวนต์วิ่งไวครับตอนนี้ตัวเราวิ่งไวแล้วตัวผมเห็นแล้วไงว่ามันอยู่ตรงไหนกันนะครับผมเฮ้ยโอ้โหเป็นไงเป็นไงอะไรจะเตะผมเตะผมได้ได้ได้ไอ้นี่เตะเตะแฝดผมผมไม่โอเค การที่เขาจะเตะผมมาผมโอเคแต่เขาเตะแฝดผมผมไม่โอเคที่สุดแล้วผมมาแล้วผมวิ่งไวมากไงโอ้โหไงเครื่องผมแรงจัดเครื่องผมแรงจัดแรงจริงกระทิงแดง โอ้แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดแบบออกจากอีเวนต์วิ่งไวแล้วเนี่ยไอแดงไอแดงมันวิ่งไวตามอันนี้ด้วยหรือเปล่านะครับแล้วผมซัดมาเลย <laughs> มาไงวะเนี่ยไอ้นี่มาไงก้อน เดี๋ยว ผมอยากให้อีเวนต์วิ่งไวมันหมดอะ งานมาตะบังลำพูไม่ต้องปล่อยหรอกไอ้ดงไอ้แดงเนี่ยเดินไปซัดเลย แบบ ลูกผู้ชายคุยกัน คือตัวมันเล่นยังไงมันก็โหดอะไอแดง คือเวอร์เกิน แล้วแขวนข้างล่างอย่างนี้ผมบอกเลยเซอร์โคตรจะลำบากแล้วผมเจอแล้วไงแล้วผมเจอแล้วไง มาหา item หรือเปล่าไปเก็บ item หรืออะไรหรือเปล่าครับผมหืม หืมมาหาอะไรแถวแถวนี้ถิ่นพี่เข้าใจไหม หลังวิหารนะ แล้วอีกคนนึงเจ็บอยู่ด้วยครับเนี่ย เฮ้ยรอยเลือดปะ อ่าได้เรื่องครับผม ได้เรื่องครับผม ไปไหนโยกเก่งแค่ไหนก็ไม่ไหวกับพี่อยู่ดีเรียบร้อยครับน้องๆ เป็นไง killer ฆาตกร tier S The Twins เขาเรียกว่าเป็นตัวสร้างชื่อของผมนะ อืม นี่คือเป็นตัวสร้างชื่อของผมใครที่บอกว่าผมแบบว่า คือผมจะบอกว่าผมจะดังมาได้เพราะตัวนี้ผมก็ไม่เถียงนะครับมันคือเรื่องจริงเลย ตัวสร้างชื่อของผม ชื่อเสียหรือว่าชื่อเสียงก็ไปคิดดูเองนะครับว่าเป็นแมตช์ไหน เดี๋ยวผมไป กระทืบเครื่องข้างล่างก่อนแล้วกัน อ่ายังกระทืบได้อยู่ครับโอ้โหแล้วใช้แบบอ่านออร่า item ได้คุ้มจัดๆเลยครับ คือเราเห็นหมดเลยว่า item เซอร์ตกตรงไหนยังไงคือสี่ชิ้นน่ะใน map ตอนเนี้ยไม่ได้เล่นครับเซอร์ ไม่ต้องเล่นเลยครับ จากนั้นเดี๋ยวเราแบบจะแขวนแบบบลูทูธต่อนะครับผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมกด Q แขวนตรงเสาต้นนั้นได้ป่ะเนี่ย คือมันจะเอาไปแขวนเสาที่ใกล้ที่สุดเหรออันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับกลไกของ ไอการกด Q แล้วแขวนน่ะ น่าจะเป็นเสาที่ใกล้ที่สุดมั้ง อยากเล่นไอแดง ไอแดงมันสามารถกระโดดได้ไกลสุดแค่ไหนครับผมไม่กระโดด ลองลองกระโดดดูนะเฮียฮู อุ้ย ไม่อยู่ข้างบน <laughs> เอาตัวไปติดบั๊กได้อะตัวโกงเกินให้ผมไปเจอเนื้อผมยังสนุกกว่านะมาเจอไอแดงผมว่าสู้ไอแดงอะสู้ยากครับจบเกมก็ จี จี นิดหนึ่งไงไม่รู้จะโดนด่าหรือเปล่าแต่ประเด็นคือมันหกนาทีจบไงเกมเมื่อกี้ดูดิแต้มผม สามหมื่นหนึ่งพัน แต่แต้มเซอร์ หนึ่งพัน เก้าพัน เก้าพัน หมื่นเจ็ดพัน คือแต้มเซอร์แบบแทบจะไม่มีเลยอ่ะโอ้ผมเห็นใจว่ะคือแต่ตัวมันโหดอะตัวมันต้องเล่นประมาณนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันโหดไปหน่อยเกมมันไวไปเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่าครับน้องๆเกมที่สองกระท่อมโลหิตโอ้โหกระท่อมโลหิต อืมถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ไม่ได้แคบไม่ได้กว้างเกินไปครับ
Raining blood with a
เอ่ออย่างแรกผมเจอเซอร์แล้วครับผมผมเจอแล้วเดี๋ยวผมปล่อยไปเลย ปล่อยไอ้แดงลูกไปเลยลูกอ๋อไอ้แดงมันวิ่งไวจัด มีคนปั่นได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงนะขอเหอะ item ในมือเนี่ยขอเหอะ ตกไปก่อนครับ item โอเค วิ่งเข้า เราปล่อยไปก่อนนะครับวิ่งเข้าไปในจุดที่จูกได้ครับ เราไปไล่คนที่ไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะจูกดีกว่านะครับผม แต่ตรงนี้ก็ จูกเด็กเอาเรื่องอยู่ตรงนี้ ไม่ค่อยดีจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นจูกเด็กที่ เล่นยากพอสมควรครับโดยเฉพาะเราเนี่ยเล่นยากพอสมควร เอ่อ เราเรียกไอ้แดงกลับ ไม่ต้องเรียกหรอก มีคนเอา item ไปวางไว้ขอบ map เว้ย แล้วผมปล่อยแบบระยะประชิดเลยไงอืม เฮ้ยโอ้โหตัวไหล ตัวไหลเฉยเลย โอเค เมื่อกี้ผมเห็นนะว่ามันมีคนเอา item ไปวางไว้ขอบ map นะฮะ โอเคสวยเอา item ตกไว้บ้านใหญ่ได้ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ เมื่อกี้เหมือนมีรอยเลือดมาแถวๆนี้ครับ คือไอ้แดงอ่ะเราเล่นเราไม่ต้องรีบครับเราค่อยๆเล่นค่อยๆไปได้ครับผม เนี่ยเราค่อยๆเล่นค่อยๆไปได้สบายๆโอเคเอาตัวขวางไม้ปล่อยไอ้แดงต่อครับแล้วเราไปต่อครับผม เสร็จไปเครื่องหนึ่งไม่เป็นไรชิวๆเกมนี้ มา คือเกมอ่ะมันจะเริ่มไอแดงมันจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆครับผมบอกเลย คือมันไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีมันจะค่อยๆมันจะแบบเก่งตอนต้นเกมเลยคือมันจะค่อยๆเก่งขึ้นมากๆเรื่อยๆอู้ item วางไว้ขอบ map รัวๆเลยเอาแล้วไอ้พวกนี้ผมเจอผมเจอตี้เล่นเป็นนะตอนนี้ผมบอกก่อน เอาของไปปล่อยไว้ขอบ map รัวๆเงี้ยเล่นเป็นครับมันจะไม่ให้กะไม่ให้เราอ่านออร่าครับ เราทำ item เขาตกไว้ตรงบ้านฟ้าใช่ไหมไม่ใช่ตรงบ้านใหญ่ใช่ไหม แล้วเขาเอา item ไปไปทิ้งไว้ที่อื่นครับ ถือว่าเป็นงานนะเนี่ยธรรมดาที่ไหนล่ะ เซอร์สมัยนี้เขาก็ตึง สวย ทีนี้ผมอาจจะไปกระทืบแรงเครื่องนี้ทันนะครับผมมาละ อ่า กระทืบแรงครับชิวๆ เรียกไอแดงกลับไปยัง โอเค ปล่อยแดงต่อ คือผมเห็นไงว่ามีคนอยู่ สวยเอาให้เจ็บให้หมดครับ พอเขาเจ็บเริ่มเจ็บหลายๆคนปุ๊บเขาเริ่มเล่นยากนะ ตรงนู้นมีคนครับ เราจะไป เมื่อกี้มีวาง item ด้วยเหรอใครอะ เมื่อกี้ผมเห็นไอ้เอานิโคลัสผมเจอละ ซัดเลยครับผมซัดเลยครับผมแบบไม่เคยเขินกล้อง โอเคเรียกไอ้แดงกลับครับ เรียกไอ้แดงกลับได้แล้วทีนี้ เอาเจอคนหลายคนเลยทีนี้หวานเจี๊ยบครับผมผมบอกเลย อาจจะทำถึงล้มสองได้ครับช็อตนี้ โอเค เอาล้มหนึ่งแล้วเราก็วิ่งไปบ้านฟ้าต่อครับ ถ้าเราเอาล้มสองคนได้คือ อุ้ยเกมมันก็จะง่ายแต่อย่าเตะเด็ดขาดนะจ๊ะ โอ้ไอ้นี่โยกเก่งไอ้นี่ไมเวโยกเก่งอย่าอย่า อ่าได้ โยกเก่งไอ้นี่โยกเก่งเรายังไม่รีบครับผมไปหานิโคลัสต่ออาจจะมีคนมาฮิวต่อนะ เนี่ยเนี่ย โอเคเอาตัวไปปล่อยทิ้งไว้ตรงนู้นก่อนแล้วเราก็ไปแขวนนิโคลัสก่อนครับ มีคนกำลังมาเห็นปะ เราเอาไปทำให้เขาเจ็บต่อได้ครับ คือมันสามารถทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆเลยฮะไอแดงอ่ะมันเก่งตรงนี้แหละ เนี่ย มันทำให้เจ็บทุกคนอย่างเงี้ย คือมันหงุดหงิดจริงๆนะเซอร์ที่เจออ่ะ ไปนิโคลัสเพื่อน เอา item ไปวางไว้ขอบ map หรอก็แล้วไงใครแคร์ เอาไปแขวนเสาขาวต่อถ้าเขาไม่ฮิวก็เรียบร้อยนะผมบอกเลย ถ้าเขาไม่ฮิวกันอ่ะแต่ถ้าเขาฮิวกันมันก็ลำบากอยู่ดีครับเซอร์ กระทืบครับผมทืบแรงครับใช้เกิดประโยชน์ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราปล่อยแดงไปต่อครับ เขาลุกขึ้นมาคนหนึ่งแล้ว แน่นอนว่าเขาไม่สามารถฮิวเสร็จ ได้แน่นอน ไม่สามารถฮิวเสร็จได้แน่นอนฮะ สวยล้มหนึ่งเดี๋ยวเราวิ่งต่อเลยครับเพราะว่าล่าสุดมันมีคนด้วยนะแถวๆเนี้ย เนี่ยเนี่ยตามรอยเลือดไปเลยครับ โอเคสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมันทำให้เจ็บทีละหลายๆคนได้เนี่ยแหละคือความเก่งมากๆของไอ้แดงเลย แน่ เวอร์จัด โอเคเครื่องหนุนเสร็จไม่เป็นไรครับ ชิวๆ ชิวๆสุดๆตอนนี้ เราก็อุ้มต่อครับผม แขวนแบบบลูทูธไปเลย ตอนนี้รูปเกมเรามาดีจัดๆ ไอแดงเราปล่อยไว้ตรงนั้นก่อนครับยังไม่มีใครไปช่วยเราเอาตัวไปกระทืบแรงก่อนได้ เนี่ยเราเอาตัวเราไปกระทืบแรงก่อนได้ครับเพราะว่าเซอร์อยู่ตรงนี้คนหนึ่ง โอเคมีคนวิ่งมาลายนี้ไหม ไม่มี อ่าอยู่ข้างบนโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแขวนคนนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปกระทืบแรงเครื่องนั้นต่อได้ สวัสดีครับผมไปไหนมา สวัสดีครับคุณเธอ สวัสดีครับคุณเธอเอ้ยตายยากโอ้โหคม มันจ่ายตายยากอย่างเวอร์ช็อตเมื่อกี้ผมบอกให้ กด คิว เลย แขวนแบบพิเศษใส่ไข่ จากนั้นเดี๋ยวเราไปกระทืบแรงต่อครับ เฮ้ยเราโอ้โหแล้วเขาจะเอาเครื่องนี้ให้เสร็จเลยเหรอห่วง ห่วงอะไรขนาดนั้นนะ โอเค ผมเห็นนะครับเมื่อกี้เป็น นิโคลัสนะฮะ สวัสดีนิโคลัสเพื่อน ไปไหนไปไหนนิโคลัสไปไหนไปต่อครับเชนครับไหล snowball สับ สับเกมนี้คือ snowball ก็คือไหลต่อครับผม ไหลต่อ สร้างความเสียหายแบบต่อเนื่องครับมันจะไม่จบแค่นี้มันจะไม่จบแค่นี้มันต้องเจ็บมันต้องเจ็บมากกว่าเดิมนี่แหละ snowball ไปก่อนล้มสอง คือเซอร์มันเซ็งนะเอาจริง คือเวลาเซอร์ล้มทีละสองอย่างเงี้ย มันก็หงุดหงิดมันก็หงุดหงิด เราก็แขวนแบบพิเศษไปเลยครับใส่ไข่ นี่ครับไปต่อแขวนทีละสองไปเลยแล้วเขาไปฮิวกันเสร็จครับ ไอ้ยะ มันร้ายเว้ยเฮ้ย แต่เขาก็ยังไม่ตายนะเซอร์
Whatevs.
เดี๋ยวนะ อ่ากำลังคิดอยู่เลยว่ามันมีรอยเท้า กำลังคิดอยู่เลย ถ้าเขามาต้องไปช่วยจากลายนี้น่าจะมาละ น่าจะมาช่วยจากลายนี้ อ่า โดดข้ามอุ้ยอะไรอะเนี่ย โดดไม่ข้ามเฉยทุนเธอ นี่ยังไงเกาะหัวไปก่อนเกาะหัวต่อตัวต่อตูดอุ้ยโอ้โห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  อยู่ตรงนั้นประมาณแปดสิบแปดคน เรียกไอ้แดงกลับมาแล้วฮะ นิโคลัสเพื่อน คนนี้รู้สึกว่าจะ ใกล้ไปหวันแล้วป่ะ เอ้า ตายยากแต่ทำไมแบบติดโรคอย่างนั้นอ่ะเพื่อนทำไมติดโรคอย่างนั้นน่ะ ทำไมติดโรคอย่างนั้นน่ะ ลงอีกสักคนไป ให้เขาเล่นเกมนานๆหน่อยไป จบไวมันก็ไม่หนุกใช่ไหมล่ะหืนี่ไง คือผมจะให้พยายามแบบไม่ให้เขาแบบ มาจุ่มเครื่องกันอะ คือให้เขาแบบต้องมูฟไปวิ่งไปช่วยเพื่อนตลอดนะฮะ มีคนมีคนกำลังไป โอเค แล้วผมได้ยินไง แล้วผมสลับมาผมจังหวะได้ยินไง โอเคนี่คนรัดน่าจะไปหวานแล้วครับแขวนแบบพิเศษใส่ไข่ แล้วคนหนึ่งล้มตรงนู้นยังตายยังตายแล้ว แล้วก็เอโรดี้ถ้าจำไม่ผิดแถวๆตรงนี้นะครับ ไปเอโรดี้ไปเพื่อน ถึงคาดละ ถึงคาดละเพื่อน ตรงนู้นมีคนเมื่อกี้ เมื่อกี้มองข้างขวาไปมีคน อืมเราเราเห็นแล้วนะตำแหน่งแต่ว่าเดี๋ยวเราชิวๆกระทืบเครื่องก่อนเอาให้คุ้มอ่ะ เอาให้คุ้มที่สุด ปล่อยแดงต่อครับ เอโรดี้อยู่ทางนี้ แล้วใครเป็นคนมาช่วยเอโรดี้วะ อ๋ออ๋อเนียเนียเขาไม่ได้เจ็บนะฮะ เนียเขาไม่ได้เจ็บผมไปหาเอโรดี้ต่อเลย ถ้าอย่างนั้นต้องเอาเอโรดี้ลงก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเอาเอโรดี้ลงก่อนเนาะ เลือดจะหมดตัวแล้วครับเอโรดี้ แล้วก็มีคนมาปั่นตรงนี้ต่อได้ยินเสียง มีคนมาได้ยินเสียงไงเพื่อน นี่ยังไงถึงลูกถึงคน แล้วก็เนีย เนียอาจจะอยู่ลายๆแถวๆนี้นะเดี๋ยวผมเอาตัวมาอ่าแล้วเจอแล้วด้วยไงแล้วเจอแล้วไง แล้วเจอแล้วไงเนีย เนียขาสั้นจันโอชาคนสุดท้าย ยังไงเพื่อน มันเป็นจังไดแล้วนอกความหัก คือจริงๆอ่ะเราเล่นแบบชิวๆได้เลยนะกั้นไปเลยอุ้ยผมจะกดกันตันแล้วยัดเข้าไปเลยสไตล์วัยรุ่นกล้าเล่นไง อืม หลอกไฟ ระดับหมอลำ นี่ไงเจอหลอกไฟระดับหมอลำ น้องๆงงระดับหมอลำเขาลำยังไงก็คล้ายๆพยาบาลลำอ่า งงละน้องๆงงหนักกว่าเดิมอีกพยาบาลลำ โอเคแขวนเสาขาวเสาขาวของเราก็คือเสาจักรจี้เอวนะอารมณ์ทำงานเหมือนทานาครับ ทานาโทโซโบโลเคียทานาเนียโซโบโลโค อะไรเนี่ย ไร้สาระเจพูดอะไรชื่อ perk มั่วไปหมดละน้องๆเขาจำชื่อ perk จริงๆของ ตัวนี้ไม่ได้ละ เอโรดี้ไปไหนอะ ลงห้องวีเหรอ เอาไม่ใช่ เอาตายหมดแล้วนี่หว่า <laughs> ตายหมดแล้วเจเดินหาใครอ่ะบางทีผมก็เบลอๆครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือบางทีแบบดูดิเห็นไหมไอเทมมันเอาไปวางไว้ขอบ map เตะเล่นเป็นนะ แต่มาต่อกรกับ The Twins มันก็เหนื่อยอยู่ดีครับไม่ว่าจะเป็นเซอร์คนไหนก็ช่างนะเหนื่อยจริงเหนื่อยจัง จบเกมมากดไป สี่หมื่น แต่เซอร์ก็ได้เยอะก็กดไป ห้าหมื่น อยู่นะฮะจบเกมมาก็ จี จี ครับผมแสดงว่าอาจจะมาด้วยกันนะครับเพราะว่าพอผมทำของตกใส่คนหนึ่งปุ๊บที่เหลือมันวิ่งไปขอบ map เอาของไปวางเลยเหมือนมีการสื่อสารกันอะเออเหมือนแบบเหมือนคุยกันนะครับตี้นี้ก็น่าจะเป็นตี้กดสี่มั้งเท่าที่ผมเดานะไม่ก็กดสามนะเพราะว่าดูแบบดูทรงเป็นงานเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับ The Twins ในร่างสาวดอกไม้น่ารักน่ารักตะมุตะมิอุอุอุอิจิบิจูบุ อะไรพูดอะไรยาวขนาดนั้นนะฉายาเป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปบ๊ายบายครับ